สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เดือนนี้คลิปมาช้านะคะเมย์ค่อนข้างจะยุ่ง ก็คือไม่ได้ยุ่งงานตัวเองหรอกค่ะ ยุ่งงานคนอื่นที่เราต้องไปช่วยเขา <laughs> นะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเมย์ขออนุญาตดูดวงความรักของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมกันเลยนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ เน้นเป็นการอ่าน energy ของไพ่ซะส่วนใหญ่นะคะ คงไม่ได้เน้นท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวจริงๆนะคะ ก็รบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ อันนั้นก็จะแบบส่วนตัวส่วนตัวเนาะ ในคลิปนี้นะคะจะแบ่งเป็น 3 part นะคะ part คนโสด part คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่นะคะ Oracle Card เนี่ยจะเป็น overall energy ของทั้ง 3 part เลยเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยค่ะ ชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมค่ะ ติดมา 2 ใบนะคะ Have Faith and Unfinished Symphony บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆที่เลิกกันไปแล้วนะคะ แบบเลิกกันแบบงงๆ เลิกกันแบบคาใจนะคะ ไพ่บอกว่า Have Faith มีโอกาสน่าจะมีโอกาสที่ได้กลับมาอีกนะคะ ถ้าคุณยังไม่หมดความหวังในเรื่องของความรักนะคะ ไม่หมดความหวังในเรื่องของตัวเขาด้วยเหมือนกัน มีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งกลับมา คนที่เป็น unfinished symphony คือน่าจะเป็นโอกาสที่ว่า จบแบบงงๆ อยู่ดีๆก็ไป อยู่ดีๆก็หาย มีโอกาสที่เดือนนี้จะกลับมานะคะ แต่คนที่จบแบบเคลียร์กันแล้วแม้ว่าอันนี้อาจจะน่าจะไม่ใช่นะคะ Pay attention to the red flags นะคะ The signs are cautioning you นะคะ บางคนกำลังเจอความรักแบบ จะพูดยังไงดีอะคะ ที่เหมือนคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไปไม่ได้นะคะ คนรู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรตะหงิดตะหงิด แต่เหมือนคุณอาจจะมองข้ามไปหรือเลือกที่จะมองข้ามไปนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าเดือนนี้ให้คุณ pay attention นิดนึง ดูนิดนึงว่ามีอะไรที่มันไม่ปกติหรือไม่ชอบมาพากลไหมนะคะ ในความรักความสัมพันธ์หรือในตัวคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณคบอยู่นะคะ <coughs> ต่อไปนะคะเป็น focus on love look for good in everyone โอเค ในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือในเดือนนี้สำหรับบางคนนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนนะ บางคนคือเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกจนเกินไปสำหรับชาวราศีกุมนะคะ คุณมองโลกในแง่บวกจนเกินไป จนทำให้คุณมองไม่เห็นข้อเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ธงสีแดงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังเตือนคุณอยู่ว่าอันเนี้ยไม่ work นะคะ อันนี้ไม่โอเคนะคะ ดูฉันด้วย ดูฉันด้วยเนี่ย ฉันโบกสะบัดอยู่เนี่ย แต่เธอก็ไปมองอะไรอยู่ไม่รู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคน ไม่ใช่หรือบางคนสิน่าจะเป็นบางคนนะคะไพ่บอกว่าบางครั้งนะคะเหมือนคุณอะ มองโลกในแง่ดีเกินไป นะคะหรือด้วยความที่รักเขาเกินไปจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปมองหาแต่ข้อเสียของเขานะคะแต่ให้คุณลองฟังตัวเองว่ามันมีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างไหมนะคะที่มันเกิดขึ้นที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้และทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกๆไปนะคะในเรื่องของตัวของเขานะ อ่ะอันนี้คือน่าจะเป็นสิ่ง energy ทั่วไปนะคะของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้เนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นไพ่ของคนโสดนะคะซึ่งมันจะใช้สำหรับนี้สำหรับเดียวนะคะเพราะว่าคนโสดคือคนที่ไม่มีคู่กรณีโสดจริงๆนะคะ อ่ะเริ่มเลย King of Cups โสดสบายดีค่ะอารมณ์นิ่งดีนะคะ Eight of Wands นะคะนั่นน่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาจีบคุณนะ อาจจะเป็นชาวราศี มีนนะคะ กรกฎแล้วก็พิจิกคือชาวราศีธาตุน้ำนะ Four of Wands 3ใบดีมากนะคะมาดูกันต่อไปเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords Five of Pentacles จะพูดยังไงดี สำหรับคนโสดมีคนอยากจะเข้ามาจริงใจกับคุณนะคะมีคนอยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแต่คุณดันคิดมากนะคะคุณกลัวว่าความรักนี้จะไม่สมหวัง นะคะเหมือนคุณคิดมากนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาบางคนชาวราศีกุมคุณน่าจะเพิ่งถูกโดนทิ้งมานะคะเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันเหมือน คุณอยู่ในจุดที่คุณต้องเป็นฝ่ายให้ตลอดเวลานะคะหรือเหมือนมีก็เหมือนไม่มีในอดีตที่ผ่านมานะคะซึ่งปัจจุบันพอมีคนเข้ามาแล้วเขามี passion กับคุณมากๆเหมือนทำให้คุณไม่เห็นนะคะเหมือนคุณไม่เห็นเขาคุณกลัวว่าบางทีเขาเข้ามาอาจจะแค่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่านะคะคุณกลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่ระยะยาวกับคุณซึ่งมีโอกาสที่คนคนนี้นะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเขาเป็นคนอ่อนโยนค่ะเขาเป็นคนโรแมนติกเขาเป็นคนที่ emotional stable ก็คือ ภาษาไทยไม่ขอคิดก่อนอารมณ์นะคะมั่นคงในความรักนะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนะคะบางคนจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณนะคะก็ได้ เอาเป็นว่าชาวราศี มังกรนะคะถ้าคุณอยากจะมีความไม่ใช่มังกรสีกุ้มนะคะขอโทษด้วยถ้าเผลอพูดมังกรนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากที่จะมีความรักนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองคนคนนี้เขาเข้ามาเขาอยากจะจริงจังนะคะเขาอยากจะจริงจังกับคุณนะคะเขามี passion กับคุณบางคนอาจจะเป็นรักแรกพบนะคะเขาเจอคุณแล้วเขาชอบเลยก็ได้เขารักเลยก็ได้แต่เหมือนตัวคุณเองยังไม่ไว้ใจในตัวเขานะคะคุณกลัวที่จะเสียใจเนาะ ไพ่คำแนะนำของชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะคะไพ่ trust ขึ้นมา ไพ่บอกว่า trust นะคะก็คือเรื่องของความเชื่อใจแล้วก็ความไว้ใจ When love is invited to take over, right actions arise at the right time. Allow me, dear divine, to wait patiently until the timing is right. Let me rest in the unknown until a clear path is shown นะคะ shown ไม่รู้สึกว่าไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณ trust นะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดีกับคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ ให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะปล่อยให้ตัวเองได้มีความรักนะคะเมื่อความรักเข้ามาทักทายก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ แล้วก็ บางทีเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าสมมติว่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงกับเขาหรือว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ต่อไปนะคะว่าจะคุยดีไหมไม่คุยดีไหมลองอธิษฐานขอดูนะคะส่วนใครที่เชื่อเรื่องของจักรวาลนะคะเรื่องเทพเจ้าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนๆนะคะ ลองขอเขาดูว่าเขามีคำแนะนำอะไรให้คุณไหมนะคะถ้าอยากเชื่อมถึงนะคะหรืออยากติดหรืออยาก เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อมาได้นะคะการนั่งสมาธิช่วยได้หรือบางคน ง่ายๆก็คือเริ่มเล่นโยคะก็ได้นะคะก็เป็นการฝึกสมาธิพื้นฐานได้เหมือนกันนะดังนั้นนะคะก็คงจะมีสิ่งที่แนะนำได้เพียงเท่านี้นะคะไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะคะ trust in the process เนาะก็คือไว้ใจนะคะจักรวาลว่าจักรวาลจะให้สิ่งที่ดีให้กับคุณนะคะแล้วก็จะให้คนที่ใช่นะคะการกระทำที่ใช่ในเวลาที่ใช่และเวลาที่ถูกต้องเนาะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะสำหรับความรักคนโสดของชาวราศีกุมนะคะขอบคุณมากๆนะคะขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคนคุยเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะลาไปก่อนนะดูแลสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ โอเคต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นความรักของชาวราศีกุมนะคะคนที่มีคนคุยเนาะความรักของคนที่มีคนคุยนะคะจะเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีกุมที่มีคนคุยจะเป็นอย่างไรไม่จะใช้ energy สำหรับนี้นะคะในการอ่าน energy ของคุณแล้วก็สำหรับนี้ในการอ่าน energy เขาคนนั้นของคุณนะคะ Three of Cups นะคะช่วงนี้คุณอาจจะได้เข้าสังคมบ่อยสังสรรค์บ่อยคนดูมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะคะหรือบางคนไพ่ Three of Cups นะคะจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้านะคะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของรักสามเศร้าได้นะคะเพราะว่ามีคน3คนขึ้นมานะจากไพ่นะคะ แต่ถ้าที่เมย์ดูมันเหมือนคุณยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะนี่คือจาก energy แรกที่คุณยังที่มันเป็นของคุณที่มันขึ้นมานะคะ คุณก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ ยังไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนหรือร้อนใจอะไรมากนักกับคนที่คุณคุย เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะกำลัง enjoy ในความรักอยู่นะคะ ก็คือ enjoy กับการคุยกับเขานะคะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไร คุณน่าจะเจอคนคนนี้นะคะ จากกลุ่มสังคมเดียวกันนะคะ หรือให้ไป hang out ไปปาร์ตี้แล้วเจอกันนะคะ ก็ได้นะ ต่อไปดู energy เขาคนนั้นของชาวราศีกุมภ์ค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุย Six of Swords นะคะ ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ไปแบบช้าๆนะคะ ค่อยๆไปนะคะ บางคนเขาอาจจะช่วงนี้ในชีวิตเขาอาจจะอยู่ในช่วงของน้ำเดือดนะคะ ปุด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 นะคะ มันเหมือนมีเรื่องหลายๆเรื่องในชีวิตเขาที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้พัฒนาไปจนรวดเร็วจนเกินไปนะคะ บางคนคุณอาจจะเจอกับคนที่เพิ่งเลิกกับใครมานะคะ หรือเพิ่งโสดมาหมาดๆก็ได้นะคะ Energy ของคุณ Queen of Wands นะคะ คุณค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะใจคนนี้ได้นะคะ หรือบางคนคุณอาจจะไม่แคร์นะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะชอบคุณไหมนะคะ แต่ว่าคุณมีความสุขกับชีวิตที่คุณมีอยู่ คุณมีความสุขกับการงานการเงินที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่มี passion กับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายค่อนข้างจะชัดเจน เมย์รู้สึกว่า energy ที่เมย์ได้จากคุณอะเหมือนคุณโอเคนะ คุณแฮปปี้กับการที่มีเขาเข้ามาในชีวิต หรือมีการที่เขามี หรือการที่มีเขาอยู่ในชีวิตณตอนนี้ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนักนะคะ ต่อไปดู energy ของเขาสิ Two of Pentacles นะคะ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ชีวิตเขาอาจจะอยู่ในจุดที่เขามีปัญหานะคะ ปัญหาการงาน ปัญหาการเงินนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมที่จะให้เวลาคุณได้ หรือยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ 100% นะ ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขาจริงๆสมองเขาตอนนี้ไม่รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ที่คุณเลย จริงๆนะ ไม่รู้สึกว่าเหมือนเขาไปโฟกัสที่ตัวเอง ไปแก้ไขปัญหาอะไรกับตัวเองซะมากกว่านะคะ นี่คือ energy ที่ไม่ได้จากเขาเลยนะ ส่วน energy ของคุณเหมือนคุณก็ไม่ได้แคร์มากมายนะคะ <laughs> ไพ่ The Fool ขึ้นมา จะอยู่ก็ได้ไปก็ได้คุยเรื่อยๆนะคะ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวเขานะคะ โดยตัวคุณเองแล้วคุณอาจจะมีคนเข้ามาหาเรื่อยๆ หรือว่าคุณอาจจะมีใคร ที่เข้ามาชอบคุณเรื่อยๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบเข้าสังคมนะคะ ก็เลยไม่ขาดในเรื่องของคนเข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะ คุณจะมีเสน่ห์ จะดูเซ็กซี่นะคะ จะดูหล่อเป็นพิเศษนะคะ จะดูน่าดึงดูดนะคะ ดูน่าเร้าใจ ดูแบบน่าพิศวาสเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเพราะคุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ รูปร่างหน้าตาดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย ก็เลยทำให้มีคน เข้ามาชอบคุณค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปดู energy ของเขาสิ Five of Pentacles นะคะ เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ หรือเขาน่าจะเพิ่งเลิกกับใครมา โอเค เอาง่ายๆนะ ตอนนี้ she energy ของ she หรือ he คนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้ยังไม่ได้อยู่ที่คุณนะคะ เขายังอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นกว่านี้ก่อน ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปมากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยจะอยากที่จะมาคิดเรื่องของคุณหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขายังไม่พร้อมแหละที่จะให้เวลากับใครนะตอนนี้นะคะ เหมือนตอนนี้เขาอยากที่จะแก้ปัญหาชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะ ส่วนตัวคุณเองก็ยังดูเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย มาก็มา จะมาก็มา จะไปก็ไปนะคะ คุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวเขา แฮปปี้ดีนะคะ มีความสุขดีกับชีวิตส่วนตัวนะ ถ้าไม่ดูในช่วงนี้ True Offering นะคะ นี่ May I release the fears illusions นะคะ and addictions that keep me from true offering. May I relax into your plans, trusting that the next step will always be shown. Use me, love, use me for the highest. I am yours alone นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง หรือว่าเขาเองอาจจะไม่พร้อมที่จะให้กับคุณนะคะ แม้ว่าสาเหตุที่เขาไม่อยากจะให้เวลากับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขายังให้คุณไม่ได้เต็มที่ เท่าที่คุณต้องการหรือเท่าที่คุณคู่ควรนะคะ เขายังมีเรื่องบางเรื่องที่เขายังเป็นจะต้องจัดการในชีวิตส่วนตัวอยู่เนาะ ดังนั้นเหมือนไพ่อยากจะให้คุณเหมือนเป็น energy ที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากกว่านะคะว่า อยากจะให้ไว้ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่เขาสามารถจะทำให้ได้กับคุณณตอนนี้นะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วยังไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายเป็น energy ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ณตอนนี้เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตคุณตอนนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดให้กับตัวเอง แล้วก็ให้กับคนที่คุณคุยด้วยนะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีกุมที่มีคนคุยนะคะ ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นความรักนะคะของชาวราศีกุมของคนที่มี คู่แล้วนะคะ ซึ่ง ของเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นการดูแบบรัวๆนะคะ ดูแบบมาราธอนแป๊บนึงนะคะ ไม่ได้พักไม่ได้เบรกกันเลยนะคะ ก็อัดคลิปยาวๆ <laughs> โอเค เมย์ไม่รู้ว่าอันนี้จริงไหมนะคะ แต่เมย์รู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับต้นไม้อะค่ะ แล้ว energy ที่เราได้จากเขาอะ มันช่วยให้เราสดชื่นนะคะ สมองค่อนข้างจะโล่งค่อนข้างจะเคลียร์ มันเหมือนต้นไม้มันมี energy อะ เขามี energy อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ช่วยเราได้นะคะ ไม่รู้ว่า โอเค เมย์ปรับนิดนึง โอเค ช่วงนี้ค่อนข้างจะบ้าต้นไม้เป็นพิเศษนะคะ โอเค ขออนุญาตดู energy ของชาวราศีกุมนะคะ ที่ คนมีคู่แล้วค่ะ เป็นอย่างไรคะ Eight of Wands นะคะ มีโอกาสที่คุณอาจจะติดต่ออะไรจากเขานะคะ มีโอกาสที่เขาจะได้รับการติดต่อมาจากฝั่งคุณนะคะ หรือว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะพูดกับใครนะคะ หรือว่าคุณจะติดต่อใครไปในเร็วๆนี้ในเดือนนี้ก็ได้นะคะ หรือตอนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ตอนนี้ค่อนข้างจะพัฒนาไปได้ไว นะคะ แล้วก็ พัฒนาแบบมี passion นะ ต่อไปดู energy ของเขาค่ะ Queen of Cups คนคนนี้เขาเองก็ชอบคุณค่ะ เขาก็พึงพอใจในตัวคุณ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ หรือบางคนเนี่ย แค่ในบางกรณีเท่านั้น คุณอาจจะดีลกับคนที่ ยังอยู่ในช่วงของความรู้สึกที่ยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ หรือคนที่ยังไม่พร้อมที่จะให้ความรู้สึก 100% กับใครนะคะ แต่แค่ในบางคนเท่านั้นนะ ซึ่งเพราะว่าไพ่ Queen of Cups มันเป็นไพ่ของคนที่พร้อมอยู่แล้วเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่พร้อมจะยื่นนะคะ ความรู้สึกตัวเองให้ใครสักคนหนึ่ง คนที่พร้อมที่จะยื่นนะถ้วยเนี้ย ถ้วยที่เป็นความรู้สึกของเขาเนี่ย ฝากไว้ให้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วเป็นคนที่มีความหนักแน่นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นคนที่อ่อนหวานแล้วก็โรแมนติกในขณะเดียวกันนะคะ โอเค ขออนุญาตดู energy ของคุณค่ะ Eight of Pentacles นะคะ 1 เหรียญนะคะ เมย์ก็รู้สึกว่า โอเค บางคนอาจจะรู้สึกว่าคุณเจอคนนี้เหมือนคุณได้ของขวัญ บางคนอาจจะรู้สึกว่าพอได้คุยกับคนนี้ พอได้มีแฟนเป็นคนนี้แล้วรู้สึกว่า เหมือนถูกรางวัลที่1นะคะ เหมือนถูกลอตเตอรี่อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะได้ของขวัญนะ หรือคุณอยากที่จะให้ของขวัญอะไรหรือของมีค่า ให้กับแฟนของคุณด้วยในเดือนนี้นะคะ ดู energy ของเขาค่ะ The Moon คนคนนี้ข้างนอกดูไม่หวั่นไหวนะคะ ดูไม่ขี้หึง ดูไม่ขี้หวง ดูไม่ขี้ระแวง แต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงพอสมควรนะคะ เป็นคนที่ขี้กังวลนะคะ ถึงเขาจะแสดงออกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรก็ตามนะคะ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นคงในอารมณ์ตัวเองนะคะ เหมือนเขาเองก็ยังหวั่นไหว นะ ยังรู้สึกว่ากลัวความสัมพันธ์นี้พังอยู่เหมือนกัน ซึ่ง energy ที่เมย์ได้จากฝั่งของคุณเนี่ย เมย์รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะให้เขาเต็มที่นะคะ โลกกำลังเป็นสีชมพูสำหรับชาวราศี กุมภ์ที่มีแฟนอยู่ด้วยนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่เหมือนโลกคุณกำลังเป็นสีชมพูนะคะ บางคนอาจจะ มีโอกาสนะคะที่จะเริ่มต้นทำอะไรด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ต่อไปดู energy ของคุณค่ะ The Magician เหมือนลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้นะตอนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคุณรู้ว่าคุณเอาอยู่คุณรู้ว่าคุณแก้ไขได้ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นนะความสัมพันธ์ในตอนนี้ ไม่รู้สึกว่าคุณโอเคที่ คุณโอเคกับคนคนนี้มากๆนะคะแล้วก็เหมือนจริงๆแล้วน่ะ ไพ่ The Magician ขึ้นมากับไพ่ The Moon นะคะเหมือนคุณทั้งคู่นะคะมีความรู้สึกถึงกันตลอดเวลานะคะคุณจะรู้สึกได้คุณจะสัมผัสได้ว่าคนคนนี้นะหรือคนที่คนคุยเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่หรือเขากังวลเรื่องอะไรเขามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะคุณจะสามารถสัมผัสแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะ ต่อไป คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะหรือเป็นคนที่อ่อนไหวพอสมควรแต่ว่า ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ Energy ของเขา Wheel of Fortune ไม่รู้สึกว่าเขาดูไปวันต่อวันนะ เหมือนเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะคือ ไม่ใช่ไม่รักคุณไม่ได้ว่าไม่คาดหวังขนาดนั้นเหมือนเขาเองอาจจะยังไม่ได้มีแผนไกลๆนะคะเหมือนเขาอยากที่จะค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆในแต่ละวันว่าเราเป็นยังไงเราดูแลกันดีไหมเรายังรักกันอยู่ไหมเช็ค energy ในแต่ละวันให้มันไปเรื่อยๆนะคะมันเหมือน เขาเป็นคนที่แบบถ้ามันดีก็คงดีถ้ามันใช่ก็คงใช่อันนี้คือสิ่งหรือ energy ในตัวเขานะคะแม้ว่าคนคนนี้ ที่เขาเป็นแบบนี้ที่เขาไม่กล้าหวังหรือเขาไม่กล้ามีแผนหรือมีแผนอะไรกับคุณ น่าจะเป็นเพราะว่า insecurity อะไรบางสิ่งบางอย่างในใจเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวที่จะผิดหวังนะคะก็ได้ก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะคาดหวังอะไรในตัวคุณมากมายแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าคุณมั่นใจในความรักกับคนคนนี้มากๆนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะ ไพ่เสียมีแค่ใบเดียวนะคะในเรื่องของความกังวลนะคะบางคนเขาเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะเพราะไพ่ The Moon คือไพ่ของคนที่คิดเยอะคิดมากเขารู้สึกว่าคุณมีอะไรปิดบังเขาซึ่งไพ่ Magician เนี่ยบางทีก็เป็นคนที่ชอบทำตัวลึกลับได้เหมือนกันนะคะคือเป็นคนที่ บางทีคนอื่นตามไม่ทันเพราะบางทีฉลาดเกินไปหรือว่าเพราะบางทีแบบทำอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นแต่เป็นคนที่มีความสามารถหลายๆอย่างซึ่งอาจจะเป็นจุดที่เขาเองก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจคุณ 100% นะคะ โอเคต่อไปขอคำแนะนำนะคะให้กับชาวราศี กุมภ์ของคนที่มีคู่แล้วค่ะ คำแนะนำ1ใบค่ะ Self acceptance นะคะ Nothing is more exhausting than endlessly working on yourself when you offer your whole being fully to love. Self-acceptance arises spontaneously. May I rest in our oneness, dear divine.
ไม่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของคู่ของคุณที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า เขาอาจจะมีบางมุมนะคะที่ไม่ได้ perfect 100% นะคะ เหมือนเขาเองก็กำลังพยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ พัฒนาให้อยู่ในจุดที่คุณต้องการ เขาอยากจะให้คุณยอมรับเขาในจุดที่เขาเป็นนะคะ เขาอยากจะให้รู้ว่าให้คุณรู้ว่าเขาน่ะ ไม่ว่าเขารักคุณนะ แต่ว่าเขามีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังเป็นจะต้องแก้ไขหรืออาจจะเป็นเรื่องของ insecurity หรือว่าเขาอาจจะมีข้อบกพร่องอะไรในตัวเองบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ากำลังที่จะ พยายามพัฒนาในตรงนั้นในจุดนั้นให้มันอยู่ให้ความสัมพันธ์นี้ในระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดีขึ้น นะคะ เอาเป็นว่า เขาอยากจะให้คุณรักเขาเต็มหัวใจนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีข้อด้อยตรงไหน ไม่ว่าเขาจะมีจุดผิดพลาดตรงไหนนะคะ เขาอยากจะให้คุณรับในทุกอย่างที่เป็นเขาได้เนาะ ก็ถ้าคุณรับได้ ถ้าคุณมั่นใจว่าคำตอบของคุณก็คือใช่ คนคนนี้คนที่ใช่นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ขอให้คุณทั้งคู่จับมือนะคะ แล้วก็ผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ Focus on love นะคะ ให้อยู่นะคะให้มองในเฉพาะจุดที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือจุดที่ โฟกัสที่เรื่องของความรัก แล้วก็เป็นสิ่งดีๆ หรือด้านดีๆในตัวเขานะคะ อะไรที่มันเป็นข้อบกพร่องที่มันไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ ก็ ปล่อยมันไปเถอะนะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนะคะ ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ และสุขภาพด้วยขอให้โชคดี สมหวังในความรัก สมหวังในเรื่องชีวิตส่วนตัว การงานการเงินทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ